มันยังไงอ่ะทำไมมันช้าอย่างนี้อ่ะ
อะไรนะฮะ
ทำไมมันช้าอย่างนี้อ่ะ
เออไม่ค่อยถนัดโซเชียลเท่าไหร่นะฮะ
วาซาน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
สบายดีไหมฮะ
อืม สบายดีไหม ฮัลโหล
เรา
ช่วงนี้นะครับโควิดกำลังมานะครับ อีกแล้วนะฮะ อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่ แม่นแล้ว
แม่นแล้วไปโลด
แม่นแล้วครับช่วงนี้ก็โควิดกำลังมานะครับทุกคน
ใช่
อย่าลืมล้างมือใส่แมสทุกครั้งนะคะเวลาไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว แล้วก็ระมัดระวังตัวเองให้ดีนะครับ
ใช่ครับพี่สบายดีไหมฮะ
แต่นะฮะมิก อะไรนะฮะ
สบายดีไหมฮะ
สบายดีครับ แล้วมิกอ่าสบายดีไหม
สบายดีครับผม
ได้ข่าวว่าอ่านหนังสือหนักมาก สอบสอบเยอะมากใช่ไหม
ใช่
เห็นแฟนๆบ่นคิดถึงกันใหญ่เลย
อืมครับผมถ้าสอบเสร็จแล้วจะกลับไปฮะช่วงนี้ก็วุ่นๆนิดนึงฮะ
วุ่นอะไรฮะ
วุ่นวาย
<laughs> หมายหมายถึงเรื่องสอบหรือว่าหมายถึงหมายถึงอะไร
<laughs> อะไร
หมายถึงเรื่องสอบหรือว่าหมายถึงเรื่องอะไร
หมายถึงหลายๆอย่างอะไรอย่างนี้
เออเอางี้เอางี้มิกใส่ฟิลเตอร์แบบน่ารักน่ารักหน่อยเร็ว
หึ เตอร์
ใช่
แอร์มันห้องฉันมันมืดอ่ะ
ผมมีน้องอยู่ข้างบนนะเนี่ยเห็นปะ
เหมือนผีเลยฉันอะ
อะไรนะ
มันมืดมืดอ่ะ
ไฟเดย์ไปเลยงงอะ
นี่มาละ
ทำไมฟิลเตอร์ฟิลเตอร์แบบฟุ้งฟิงยังอะ
เป็นคนคูลๆครับ
โอเค มาวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เรามีพบปะแฟนคลับกับ
เรามี
อะไรฮะ
แต่ว่าแต่ว่าอะไรฮะ
แต่ว่าอะไรครับ
แต่ว่าอะไรฮะ
เดี๋ยวให้มิกร้องเพลงให้ฟังก่อนเป็นน้ำจิ้มดีกว่าเขามีซิงเกิลของตัวเองด้วยนะ
เฮ้ย อ่า
คนเนี้ยเพลงอะไรครับมิก
ยังเขินอยู่เลยคนแบบไหนครับผม
คนแบบไหนร้องยังไงฮะเอาสักท่อนหนึ่งครับ
ถ้าเกิดร้องแล้วแบบเปิดกล้องมันเขินอ่ะ
อย่าเขินอย่าเขินเอาเลย
ขอปิดกล้อง
อย่าปิดทุกคนอย่าเขิน
แกร้องกับฉันแกร้องกับฉัน
ได้โอเค เอาจะลองได้ยังไงเดี๋ยวมันดีเลยไง
อยากเป็นคนนั้น อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรัก ต้องเป็นคนแบบไหน จะมีทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม
เอาอีก เดี๋ยว
ฉันยินดีจะทำ แกร้องกับฉันสิ
ฉันจะทำไม่อยากเห็นเขา
แม้อยากเย็นเท่าไร
อืม
หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา อ่ะขอฟังเพลงพี่เอิร์ธสักหน่อยดีกว่า
ปลดล็อก skin หูทองฮะ
อะไรนะ
ปลดล็อก skin หูทอง
ไม่เป็น อันยอง น้องปีอะไรเขาชื่อหมอก
อันยองฮะ หมอกเหรอเอาโอเคปีปีปีหมอกนะครับมีคนถามมิกว่าพี่มิกคะสอบเป็นไงบ้างคะ
ว่า ครับ สอบเป็นไงบ้าง
อืม
อ่า ก็เรื่อยๆครับ ผมเพิ่งสอบเสร็จไปสามตัว แต่ก็ยังเหลืออีก
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับผม แต่ก็อยากแบบ
อืม
อยากทำทุกอย่างให้ออกมาดีไง
เออเก่งแล้ว
ใช่
ขอบทสวดเอาไว้ เอาไว้สวดอ๋อขอบทสวดเอาไว้สวดลุ้นวิดีโอคอลหน่อยค่ะ
ขอบทสวดเอาไว้ลุ้นวิดีโอคอลหน่อย
เป็นไงฮะมิกมิกคิดเลย
นะโมมิกพุทเธอเอ้ยไม่ใช่นะโมมิกพุทโธเอิร์ธครับผม
<laughs> โอ้ยชอบ อะไรนะฮะอีกรอบหนึ่งมิก
นะโมมิกพุทเธอ
นะโมมิกพุทโธเอิร์ธ
อ่า ใช่ ต้องได้ จริง
ต้องได้ นะโมอีกรอบหนึ่งนะโมมิกพุทโธเอิร์ธ
ๆนะโมมิกพุทโธเอิร์ธพูดสามครั้ง
สามครั้งด้วย
สามครั้ง
โอเค อ่ะ เอ่อ บางนามีอะไรดีครับคุณมิก
เงาะหวานนะ
โอเค อ่ะมีอีกหนึ่งคำถามครับ เยลลี่ที่บางนาอร่อยไหมคะ
ไม่รู้ครับ ไม่ได้ซื้อฮะ พี่เอิร์ธ
จ๋า
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
จ๋าว่ะ
ยุ่งหรือเปล่า
จ๋าว่ะ โอเคเดี๋ยว
จ๋าว่าซ่าน
อยากถามว่าถ้าให้เปรียบอีกฝ่ายเป็นขนมหวานจะเป็นขนมอะไรคะ
ช็อกโกแลต
ทำไมเป็นช็อกโกแลตครับ
ผมรู้สึกว่า พี่เอิร์ธมีความขมขมหวานหวานกลมกล่อม
<laughs> เอ้ยขมๆหมายความว่าไง
ขมขมก็แบบว่าความอบอุ่นแบบผู้ชายผู้ชายก็เลยเปรียบเป็นความขมขมนิดนึงอะไรเงี้ย
ฮะ เป็น dark ช็อกโกแลต
ขมขมหวานหวานกลมกล่อมกลมกล่อมอืม
กลมกล่อมด้วยโอ้โห
แล้วผมล่ะครับ
อ่าเป็น ถ้าเปรียบมิกเป็นขนมหวานใช่ไหมครับขนมถ้วยฟูฮะ ขนมถ้วยฟู
ทำไมฮะ
มันฟูฮะ มันนิ่มๆครับผมมันนิ่มๆมันฟูๆใช่ไม่หวานมากแล้วก็ไม่จืดมากกำลังดี
ทำไมทำไม อ๋อ อ่าไม่หวานมากไม่จืดมาก
อืม ใช่
แบบว่าถ้าอ่านอ่านหนังสือนิยายเลยการ์ตูนอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นเป็นเป็นการผ่อนคลายแล้วก็คลายเครียด
คือมันจะ ใช่มันคือการผ่อนคลายของเราแต่ว่าตอนนี้เราก็เปลี่ยนเวมาเป็นแบบฟังเพลงแบบพี่เอิร์ธแทนอะไรเงี้ย
อืม อ๋อแล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมชอบฟังเพลงฮะ
โอ้โหทุกคนทุกคนรู้ครับคุณเอิร์ธฮะว่าคุณชอบฟังเพลงไปรายรายการไหนรายการไหนคุณก็บอกคุณชอบฟังเพลงฮะ
<laughs> อ่าใช่ชอบฟังเพลงแล้วทุกแนวเลยฮะ
ใช่ไหม
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้แต่พี่มิกรู้เยอะที่สุด อ่ะ
อะไรฮะไม่รู้อะไรเลยฮะ
อืม
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธ
ว่าไง
คือมิกอะร้องเพลงไปแล้วพี่เอิร์ธร้องเพลงบ้างได้ไหม
จริงเหรอ อยากเป็นคนนั้น คนที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหน
อย่าคุณคุณคุณ คุณอย่าร้องเพลงผม
มีทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม
มองที่ฉันได้ไหม
ฉันยินดีจะทำฉันจะทำแม้ยากเย็นเท่าไร ไงต่อ
อะ
ไงต่อ
หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา
เออ วู้มีวู้อีกเหรอ
วู้
<laughs>
ผมชอบมากเลยเนี่ย
เออ <laughs>
ชอบไปเที่ยวทะเลใช่ปะจริงๆอ่ะอยากมีร้านอาหารข้างๆแบบข้างๆทะเลเลยเว้ย
อืมเอ้ยเออนี่ก็คิดไว้ว่าอยาก
แบบติดกับทะเลแล้วก็แบบเป็นเหมือนคาเฟ่อะที่แบบมีหนังสือให้อ่านอะไรเงี้ย
อืม เอ้ยดีดีนี่ก็คิดว่าอยากเปิดคาเฟ่ถ้ามีโอกาสใช่
เอออยากทำอะไรแบบนั้นเลยฮะ พี่เอิร์ธ
อืม
พี่เอิร์ธเคยกินฝีมือน้องมิกไหม
อืม เคยกินครับ
เป็นยังไงครับคุณช่วย อ่าอธิบายความอร่อยของมันให้หน่อยได้ไหมฮะ
ก็ อร่อยดีฮะ อร่อยดีน้องทำกับข้าวเป็นครับล่าสุดคือกินต้มยำอร่อยมาก อืม ถึงพริกถึงขิงบอกเลย
ถึงพริกเลยปะ
เดี๋ยวถ้าว่างๆถ้ามีโอกาส มิกอาจจะทำให้แฟนคลับกินก็ได้นะ
อืม
ทักทายเป็น ภาษาอื่นบ้างดีกว่านอกจากภาษาไทย
อ่ะ ผมขอเริ่มก่อนแล้วกัน
อ่าคุณเริ่มก่อน
Hello everyone
อ่าภาษาอังกฤษโอเค <laughs> นี่ห่าวภาษาจีนครับ นี่ห่าว
สบายดี
ภาษา ภาษาอะไร
ภาษาลาว
อ่า เอ่อ มิงกะลาบา
อ่าภาษาอะไรฮะ
อ่า พม่าครับเมียนมาฮะ
โอเค อ่า
อืม
มาบูไฮฮะฟิลิปปินส์ครับผม
ฟิลิปปินส์ใช่ Mabuhay อ่า こんにちはこんばんは
อ่านยอง
แล้วก็ 안녕 เออ 안녕하세요
เออ
อะไรฮะอะไรฮะ Te amo Te amo แปลว่า I love you
ฉันรักเธอ
gracias gracias gracias
อ่ะ
ภาษาสเปน มีอะไรอีกครับ You can hey guys you can tip me
ขอฝากไว้ด้วยนะครับ EarthMix Love at First Light Fan Meeting ครับ บอกเลยว่าพวกเราทั้งสองคนจะพยายามทำมันออกมาให้ดีที่สุด
yeah
ใช้พลังกายพลังใจทั้งหมดที่มีครับ
ใช่ครับผม
เพื่อให้แฟนคลับทุกคนได้เห็น
ดีมากไอ้น้อง
ได้เลยจ้า
<laughs> อันนี้คือประเด็นร้อนประเด็นรักนะครับผม <laughs> น้องมิกครับเราจะน้องมิกว่ะอ่า <laughs> เราจะมีชื่อด้อมกันไหมฮะ
ว้าว
เราจะมีชื่อด้อมกันไหมครับ
อะไรนะ เราจะมีชื่อด้อมกันไหม ให้พี่เอิร์ธพูดดีกว่า
อ่า เอาโยนให้เลย ตอนนี้เหรอ
<laughs>
ตอนนี้ยังไม่มีเลย อืม มิกว่าไง
ไม่รู้
<laughs>
<laughs> อย่า เอาเพลงไหน
ค่ะ
ดังนิทานเหรอ
อ่าอ่าดังนิทานสักท่อนท่อนเดียวพอ
ทำไมคุณไม่ร้อง
<laughs>
คุณก็รู้ผมไม่เสถียร
ไม่เห็น ผมได้ได้ข่าวว่าช่วงเนี้ยคุณชอบร้องเพลงไง เออ
เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอ อ๋อไม่ร้องแล้ว
เอ้า
มันเขินนะดีๆอยากแบบ practice ให้เต็มที่แล้วไปเจอในงานแฟนมีตกันดีกว่า
เขินอะไรคุณก็ต้องร้อง ให้แฟนคลับได้ได้ยิน ใช่ไหมฮะตอนนี้นะครับบัตรของเราเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบ
เอาแบบเต็มที่เต็มที่กันดีกว่าฮะ
นะครับผมสามารถซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ
คุณเออลองร้องเพลงหน่อย ดังนิทานให้
เพลงนะฮะ
ลองด้วยกันก็ได้อะ
ร้องด้วยกันไม่ได้มัน delay
ได้
ไม่ได้ มัน delay
โอเค
โอเคครับเรามีคำถามประเด็นร้อนอีกแล้วฮะ
นะฮะ ยังไงฮะ
อ่า อยากถามว่ามิกหยิกบ่อยไหม มิกหยิกบ่อยไหมคะ
ถามพี่เอิร์ธเหรอ
<laughs> อันนี้ถามผมใช่ไหม
ทำไมไม่ถามผมบ้างว่าผมโดนหยิกบ่อยหรือเปล่า บางทีคนที่บางทีผมอาจจะโดนนานๆทีแล้วเขียวช้ำก็ได้
ไม่จริง โอ้ใครเกี่ยวครับอันนี้
<laughs> อะไร
อันนี้ใครทำครับอันนี้
อะไร
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อย่า
โอเคผัดกันหยิกครับผมใครทำไม่ดีก็ต้องก็ต้องโดนหยิกแค่นั้นแหละ
โดนหยิกพอ
<laughs> โดนหยิกโดนหยิก ด้อมหยิกหลัง เริ่มอีกแล้ว
เออแข่งไปโดนอะไรมา
คนแต่อย่าลืม แขนเหรอครับ
อืม
ตรงนี้เหรอ
อืม
คุณถามผมเหรอ
เอา
คุณไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ฉันทำเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
เจ <laughs> ไม่รู้ว่าไม่ไม่โดนตอนไหนไม่รู้อะ
ไปโดนเหรอ อืม
อืม ไม่เดี๋ยวก็หาย
หายไว
คิดถึง
ๆเมื่อไหร่มิกจะเลิกสวนโพไม่มีวันจ้า
<laughs>